ดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ว้าว ว้าว <laughs> บางคนบอกเอ้ยนี่แม่งบ้าวะ <laughs> นะอ่าโอเคครับผมนะเราเขาเรียกว่าทำมาค้าขายแบบฮาฮาเฮฮาปาร์ตี้เราอย่าไปซีเรียสนะเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับเราก็เรียกว่าเอามิตรภาพเอาความมันและความฮามาให้ท่านผู้ชมดีกว่านะครับอ่าโอเคนะครับจัดไปนะครับ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับยินดีนำเสนอเลยกับกับอ่า POD X สาม Live ตัวนี้นะครับ โอ้โหตั้งเสียงให้แจ่มแจ๋วแจ่มแจ่มเยี่ยมเยี่ยมเลยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตปิด delay ไปก่อนเลยกันนะครับอ่ะอันนี้เป็นอะไรเอ่ยเสียง clean นะครับก็คือเราจะตั้งเสียงให้เลยใครที่ซื้อกับเราจะเห็นการรีวิวแล้วนะครับคือต้องใช้งานได้ปกติแน่นอนครับร้านเราไม่มีนโยบายส่งของพังให้ลูกค้านะครับนะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจากการขนส่งเราก็ยินดีรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับส่งกลับมาได้เลยนะครับเอามา test อีกรอบได้เลยนะครับนะเราการันตีได้เลยนะครับอ่าเราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วเนาะไม่ต้องห่วงนะครับถ้าคุณไปซื้อที่อื่นนะคุณก็โดนเจอโจรเจอหลอกอะไรไปเยอะแยะเนาะเออนะโอ้โหซื้อกับผมนี่คุยง่ายๆนะครับไม่มีปัญหาผมไม่ชอบมีปัญหากับใครผมบอกตรงนะผมชอบทำมาค้าขายแบบเออลงเงินลงเงินไม่ได้สนใจนะครับคือเอามิตรภาพเอาความมันความฮาแล้วก็เรียกว่านะ please อ่าเรียกว่า set up ให้ดูกันเลยนะครับอ่าแบบนี้เลยเขาเรียกว่าของจริงแน่นอนนะครับโอเค ครับผม set up อะไรไว้บ้างเนี่ยก็กดปุ่มต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเสียงแบบว่าคอลองคอรัส อ่าอะไรอย่างนี้เป็นเพลงพื้นฐานเพลงประจำประเทศอยู่แล้วนี้นะ <laughs> นะครับอ่าเป็นเสียง clean chorus นะครับก็คือกดปุ่มเนี่ยข้างบนเนี่ยนะครับก็คือใช้ได้เลยอ่าต่อมานะเป็นเสียงอะไรเอ่ย นะต่อมาเป็นเสียงอะไรเอ่ยนะครับเดี๋ยวผมดู เอ๊ะจริงๆแล้วอันนี้อันนี้ผมตั้งเป็นอันนั้นเนี่ยว่ะตั้งเป็นอะไรนะ phaser ใช่ไหมโอ้นะผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตไหมเดี๋ยวผมตั้งให้ดูเลยสดๆเลยนะครับใครที่แบบว่าเอ้ยยังไม่เคยเห็นผมตั้งอะไรอย่างงี้ อุ้ยเสียง phaser Line Six โอเคเลยนะโอ้โหบอกได้เลยว่าห้ามดูถูกเขาเลยไม่โอ้โหเรียกว่ามันอยู่ที่คนปรับนะถ้าคนปรับเป็นคือเขาจะเล่นอะไรก็ได้ถูกป่ะเออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะผมบอกได้เลยว่าโคตรดีนะครับอ่ะตัวนี้เป็น phaser ไปเลยนะครับอ่ะเห็นไหมเสียง clean ก่อนนะครับเสียง clean clean chorus phaser นะครับต่อมาเป็นเสียงแตก แตกแบบสะใจ เสียงแตกนี้ผมจะใช้บริการเหมือนเจ้าพวกนี้เลย Mesa Boogie ผสมกับอ๋อพวก Marshall อะไรพวกนี้นะเพราะว่าผมค่อนข้างแบบเอ้ยชอบพี่เสกโลโซอะไรก็ต้องแบบว่า Marshall and Mesa อยู่แล้วอ่าเห็นไหมครับประมาณนี้อ่านะครับต่อมานะครับเป็นเสียงโซโล่โอ้โหนะครับมากันเป็นลูกๆใหญ่ๆเต็มๆเฮ้ยมันยังไงวะไปดูได้เลยนะครับเราอัดคลิปพวกนี้ไว้แล้วนะเป็นคอร์สสอนออนไลน์การปรับเอฟเฟกต์แบบนี้เลยนี่ก็คือเสียงนี้เลยนะเมื่อกี้ผมอัดไว้เรียบร้อยนะครับใครอยากเข้าไปดูไปดูได้เลยเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีคอร์สสอนกีตาร์คอร์สสอนปรับแต่งกีตาร์คอร์สสอนปรับเอฟเฟกต์คอร์สสอนปรับหน้าตู้และทุกเอฟเฟกต์นะครับโอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับเราเรียกว่า set up อยู่แล้วเฮ้ยมันไม่หล่อจังเลยวะนี่เห็นไหมครับคือการหล่อเนี่ยนะไม่จำเป็นต้องใช้หน้าตาอย่างเดียวคือแล้วเสียงเนี่ยมันก็หล่อแล้วคุณแค่ดีดโน้ตเดียวเนี่ยคุณคุณสะกดคนดูได้เลยครับครับมันจะมี delay มีความนุ่มความนวลของมันเห็นไหมครับนี่คือความว่ามืออาชีพคุณยังไม่เจอมืออาชีพนะครับคุณอย่าเพิ่งร้องโอ้ยเอฟเฟกต์ไม่ดีไม่ใช่นะวันนี้คุณยังไม่เจอมืออาชีพในเมื่อคุณเจอมืออาชีพแล้วคุณอย่าปล่อยให้โอกาสมันผ่านไปจงเข้าไปเรียนรู้นะครับกับสิ่งที่ผมนำเสนอวันนี้นะครับมันโคตรมันโคตรคุ้มบอกเลยนะครับอ่ะ preset ที่สองนะเป็น preset ของเพลงไวก็จะมีเสียง clean เป็นหลักต่อมานะครับก็จะเป็นเสียงแบบว่า crunch เห็นไหมอ่าแล้วก็จะเป็นเสียงแตกที่เรียกว่าเสียงแตกที่เรียกว่ามี gain เยอะๆหน่อยเฮ้ยปรับยังไงวะพี่สายบนมันทำไมไม่บวมไม่เบอร์วะเฮ้ยทำไมของผมมันบอมบอมบึ้มเลยถูกไหมอ่าปรับไง อ่าเห็นไหมครับอ่าต่อมานะเป็นเสียงโซโล่เพลงไว โอ้โหมาเม็ดใหญ่ๆนะครับแล้วก็นี่เลยครับ stomp ใส่ stomp เข้าไปอีก โอ้โหเหลือกินเกณฑ์เหลือๆแบบนี้นะครับนะทุกเสียงนี่นะครับมีสอนไว้หมดแล้วในคอร์สเลยนะครับใครอยากเรียนรู้ไปเรียนรู้ได้เลยผมบอกได้เลยว่ามันต้องเด็ดจริงถ้าเขาไม่เด็ดจริงเขาไม่ยิงโฆษณาเสียตังค์หรอกนะครับมันต้องเด็ดจริงๆมันต้องมีอะไรที่เด็ดนะครับผมบอกได้เลยว่า มันคุ้มค่านะครับมันคุ้มค่ากับการลงทุนเลยนะครับบางทีคุณหา sound เนี่ยเฮ้ย เอฟเฟกต์คุณก็เล่นดีนะเอฟเฟกต์คุณก็ดีไม่ใช่ไม่ดีนะมันดีแต่ว่า บางทีเนี่ยเราปรับไม่เป็นไง พอเราปรับไม่เป็นเสร็จปุ๊บเราก็ไปโทษว่าเอ้ยเอฟเฟกต์ไม่ดีเลยอ้าวแล้วทำไมเขาปรับดีวะถูกปะเพราะคุณไม่เรียนรู้ไงวันนี้ถ้าคุณไม่เรียนรู้เนี่ยมันโหมันมันจบอะคือเวลาคุณไม่เรียนรู้เขาเรียกว่าเหมือนเราโชว์โง่อะเข้าใจไหมเอ้ย เอ้ยไม่ดีเลยโอ้ยไม่ดีที่ไหนนะมาให้พี่ปรับเนี่ยเดี๋ยวพี่ปรับให้ดูเห็นไหมเนี่ยมันจะเกิดคำถามนี้แล้วคุณก็เออเอาไอ้เหี้ยกูโง่เหรอวะอะไรอย่างงี้เออขอไปนะเออเอาเอ้ยกูโง่เองเหรออะไรเงี้ยถูกป่ะเออเพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องเรียนรู้นะเรียนรู้ให้มากพอก่อนให้แบบศึกษามันให้จริงจังก่อนนะครับแล้วว่าเฮ้ยมันโอ้โหมันไม่ธรรมดานะครับยิ่งเรียนในคอร์สเรียนเนี่ยชัดเจนกว่านี้เยอะนะครับอันนี้แค่เปลือกนอกเฉยๆนะครับเรียนคอร์สเรียนเนี่ยผมเจาะในกล้องเนี่ยมาอยู่อย่างนี้เลยนะครับซูมให้ดูเลยว่าปรับค่านี้เท่าไหร่ปรับนี้เท่าไหร่อันนี้ควรปรับยังไงนี่อย่างนี้เลยนะครับอ่าโอเคจัดไปนะครับหรือว่าใครอยากได้ก็มาจัดได้ตัวนี้หรือว่าจะจัดตัวนี้ก็ได้หรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับนะดูใต้ลิงก์เลยนะครับผมมีลิงก์อ่าเขาเรียกว่าชมสินค้าอยู่นะครับนะก็ไปดูได้เลยนะครับนะไปเลือกไปดูว่าอ่าอยากได้ตัวไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับก็ไป แคปหน้าจอมาได้เลยพี่ตัวนี้อยู่ไหมพี่ตัวนี้อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะสอบถามกันได้เลยเนาะอ่ะโอเคขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์จัดไปครับ